สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามครูมายเดียนะคะ มีเคล็ดลับนะคะ มีวิธีนะคะ เด็ดๆดีๆเนาะ มาแบ่งปันมาแชร์กันนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ปรารถนาเป็นอย่างยิ่งนะว่าวิธีนี้นะคะ จะสามารถช่วยนะคะ หลายๆคนนะ ใครต่อใครนะคะ ที่กำลังมีปัญหาเนาะ ที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้นะคะ อยู่เนาะ ให้ผ่านพ้นนะคะ ให้หาย ให้ทุกอย่างดีเลิศกันนะคะ ให้ได้มากที่สุดเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่นะกับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ในการฟัง ในการตัดสินใจกันเอาเองนะคะ ตรงนี้เนาะ มันก็เป็นเรื่องของอย่างที่เราเพจเรานะคะ ได้คุยกันนะคะ ตลอดก็เป็นเรื่องของอานุภาพนะคะ แห่งจิตเนาะ ที่มีพลังนะคะ มีอานุภาพทรงพลังที่สุดนะคะ จิตของเราเนาะ จิตของมนุษย์เรานะคะ จิตของพวกเราทุกคนนะคะ ก็วันนี้เนี่ยมีวิธีนะคะ วิธีช่วยนะคะ คนที่คุณรักนะคะ วิธีช่วยรักษาคนที่คุณรักนะ ก็มาดามครูมายเดียเนี่ยก็ได้ไปฟังนะคะ มาจากหลุยส์เฮย์นะคะ เป็นหนึ่งในผู้นำนะคะ จิตวิญญาณเนาะ ที่มีชื่อเสียงของโลกนะคะ ก็คุณย่าเฮย์นะคะ ก็ <coughs> เป็นข้อมูลเนาะ ที่อีกข้อมูลหนึ่งที่อีกข้อมูลหนึ่ง อีกข้อมูลหนึ่ง นุ้งนิ้ง นุ้งนิ้ง <laughs> อีกข้อมูลหนึ่งนะคะ ที่ไปได้รับนะคะ ได้ศึกษามาเนาะ แล้วก็ปรารถนาอยากจะช่วยเหลือผู้คนนะคะ ใครที่เชื่อนะคะ แล้วก็มีความหวังนะ ก็เอาไปลองทำกันดูได้นะคะ ไม่ได้เสียหายเสียเงินหรือว่าทุกข์ทรมานเจ็บปวดอะไรแต่อย่างใดเนาะ ปาฏิหาริย์นะคะ เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ เสมอๆนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะ ถ้าเพื่อนๆเชื่อแล้วก็ <coughs> มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เพื่อนๆนะคะ ปาฏิหาริย์นะคะ เกิดกับเพื่อนๆได้เสมอแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เป็นนะคะ เขาเนี่ยก็บอกว่า เวลา นะคะ คนที่เพื่อนๆรักนะคะใครที่มีปัญหาเนาะเจ็บป่วยเจ็บไข้ไม่สบายนะคะ ก็ อยากเนาะอยากจะช่วยเขานะคะ แต่ว่าความเจ็บป่วยไข้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ป่วยใครป่วยมันนะคือร่างกายใครก็ร่างกายมันถึงแม้หลายๆคนเนี่ยอาจจะ เป็นคนที่รักนะคะอยากจะเจ็บแทนนะคะอยากจะปวดแทนเนี่ยแต่มันก็ไม่สามารถเจ็บปวดแทนกันได้นะคะแล้วก็ แน่นอนนะคะสิ่งที่ ต้อง ตระหนักต้อง ยืนหยัดนะคะไว้ก็คือก็ คน เพื่อนๆนะคะไม่สามารถที่จะป่วย หนัก ขึ้นนะคะเพื่อที่จะ หรือหนักกว่าเพื่อที่จะไปดูแลคนป่วยได้เนาะ ก็คือคนที่ก็ต้องเป็นเพื่อนๆก็ต้อง สุขภาพแข็งแรงนะเรา รักษาจิตรักษาใจนะคงความ แข็งแกร่งนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเอาไว้นะเพื่อที่จะ ช่วยนะคนป่วยได้นะแต่ว่า จะไปช่วยแบ่ง หลายคนเนี่ยอาจจะอยาก จะไปช่วยแต่มันแบ่งปันกันไม่ได้นะ <laughs> ในเรื่องของความป่วยไข้ความเจ็บป่วยนะก็ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่เอาไปลองทำกันได้นะคะทดลองทำกันได้นะคะหลุยส์เฮเนี่ยเขาบอกมานะคะว่าเขาก็ทำกันเนาะมา ตลอดที่เขาเปิดเหมือนกับ สถานที่มูลนิธินะคะต่างๆที่เขา ทำเรื่องนี้มาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเขาก็ทำกันมาตลอดเนาะ แล้วตัวเขาเองก็หายนะคะ จากโรคภัยนะคะ จาก โรคร้ายเนี่ย มหัศจรรย์ปาฏิหาริย์เช่นเดียวกันนะคะเพราะเขาเนี่ย เชื่อในตัวเองนะคะเชื่อนะคะความเชื่อนะคะ ตรงนี้ก็ หลายๆคนเนี่ย จะช่วยยังไงนะคะอยากช่วยจะช่วยยังไงก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เอาลองไปทำกันได้เนาะก็เขาบอกว่า ให้ visualization นะคะ ก็คือ ถึงคน ป่วยไข้ไม่สบายเนาะว่าเขาเนี่ย แข็งแรงดีนะคะแข็งแรงดีแล้วนะคะแล้วก็ หายดีแล้วนะคะกลับมาเดินวิ่งหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆนะคะได้ปกติ แล้วเนี่ยนะคะ โดยการ visualization นะคะ จิตเนาะใช้จิตอันทรงพลังทรงอานุภาพนะคะของเพื่อนๆเนาะ เหมือนกับส่งจิตนะคะส่งจิตไปส่งจิตส่งใจนะคะ visualization ช่วยนะคะ คนที่รักคนป่วยหรืออะไรก็ใครก็ตามที่เพื่อนๆอยากจะช่วยนะคะก็ visualization ภาพนั้นนะคะภาพเขาแข็งแรงดีเขาหายแล้วเขาวิ่งได้เขา ต่างๆที่ ดีๆนะคะ ส่งพลังบวกนะคะส่ง พลังบวกส่ง vibration นะคะ ดีๆนะคะไปให้เขาถึงเขานะคะ หรือว่าพูดหรือว่าแสดงออกนะคะกับเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะคือถ้าเจ้าตัวเขาเองเนี่ยเขา ร่วมด้วยช่วยกันนะคะเชื่อนะคะไปในทางแนวทางเดียวกันแล้วด้วยเนี่ยเพราะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือ เจ้าตัวนะคะสำคัญที่สุดนะคือ จะอาการนะคะรักษาดีขึ้นไหมหายไม่หายนะคะก็เจ้าตัวนะคะ คนป่วยไข้เองเนี่ยนะคะเขา สำคัญที่สุดนะว่าเขาเนี่ย ถ้าเขาเชื่อว่าเขาหายนะคะเขาดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ยิ่งทำให้เป็นการร่วมด้วยช่วยกันนะคะการ ไปในแนวทางเดียวกันทิศทางเดียวกันนะคะก็ยิ่งทำให้เหมือนกับ ยิ่งดีขึ้นนะคะยิ่งดีขึ้นเข้าไปอีกยิ่งดีขึ้นยิ่ง ดีขึ้นก็รวมถึงการอาจจะง่ายขึ้นเร็วขึ้นทุกอย่างนะคะ ด้วยนะคะด้วย ขึ้นไปอีกนะคะก็ มีแต่ดีกับดีนะคะคือ เหมือนร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ยิ่ง มีแต่ดีกับดีขึ้นไปอีกแน่นอนนะคะ ก็ ถ้าเขาเนี่ยเขา คนเจ้าตัวเองคนป่วยเองเขาก็เชื่อนะคะแล้วเขาก็ visualization ของเขาเองนะคะตั้งจิต ตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าเขาหายนะคะแล้วก็ visualization ตัวเองด้วยหายแล้วนะคะวิ่งได้ สุขภาพแข็งแรงดีทุกสิ่งอย่างนะคะด้วยเนี่ย ก็ปาฏิหาริย์ก็ยิ่ง ยิ่งเกิดง่ายขึ้นนะคะ ยิ่งดีขึ้นนะคะ ก็วันนี้เนาะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่มาแนะนำกันเนาะมาฝรั่งนะคะ ขนาดฝรั่งเนาะเขาก็ทำกัน เขาก็หายกันเนาะ ตรงนี้ก็อย่างมาดามครูไมเดียเองเนี่ยก็ไม่สามารถนะคะที่จะไปการันตีหรืออะไรให้ใครได้ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของอานุภาพเนาะแห่งจิตของแต่ละคนนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็มีจิตของตัวเองอันยิ่งใหญ่อยู่นะคะ ก็ใครรู้ไม่รู้ใครใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่ก็เป็นของเรื่องของแต่ละบุคคลไปเนาะตรงนี้ความเชื่อของแต่ละบุคคลไปนะคะ แต่ทุกคนมีนะคะตรงนี้นะคะ จิตทรงพลานุภาพนะคะ ยิ่งใหญ่เนาะก็ใครที่รู้ที่ได้ใช้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็ได้รับผลลัพธ์นะคะที่ดังปรารถนาดังที่ตั้งใจไว้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเหนือสิ่งอื่นใดแล้วเนี่ยก็คือจิตนะคะของเพื่อนๆเองเนาะก็คือตัวเพื่อนๆเองนะคะ ความเชื่อนะคะของเพื่อนๆเองเชื่อมั่นนะคะในตัวเองเนาะมากน้อยแค่ไหนนะคะสำเร็จไหมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะคะ เหล่านี้เนาะก็มาดามครู มายเดียร์นะคะ ก็วันนี้ยังไม่ได้สวัสดีมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้าสวัสดีกันก่อนเนาะยังไม่ได้สวัสดีเลยแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ปรารถนาเนาะให้ทุกผู้คนนะคะ มีแต่ความสุขเนาะความเจริญ ความโชคดีนะคะ ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็สมดังปรารถนากันทุกสิ่งอย่างนะคะ เจ็บหายเจ็บไข้ได้ป่วยกันหายเจ็บหายไข้นะคะอย่าเจ็บอย่าจนกันนะคะ ทุกสิ่งอย่างดีเลิศนะคะ ชีวิตดีเลิศนะคะแต่สำเร็จสมหวังกันทุกด้านนะคะ กันแบบง่ายนะคะ ง่ายดายนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุขกันเนาะวันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนอะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ I love you สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดามครูมายเดียนะคะ